นมัสการพ่อท่านค่ะ มีโอกาสที่ท่านได้เมตตามาเทศในงานร้อยวันของสารวัตรจ๊าบ
อ่า
จึงขอโอกาสนี้ให้ท่านเปิดสถานีวิทยุชุมชน เมธีเรดิโอ สถานีวิทยุเพื่อการเมืองใหม่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ เป็นสถานีวิทยุชุมชนที่สารวัตรจ๊าบต้องการที่จะเปิดถ่ายทอดสัญญาณของ เอ เอฟ ที วี แต่ยังไม่ทันได้ทำก็มาเสียชีวิตก่อน ดิฉันเองซึ่งเป็นภรรยาก็อยากสานต่อเจตนารมณ์ของสามี จึงได้นำเงินที่พี่น้องบริจาควัน วันที่ สิบสี่ ตุลาวันที่เสียชีวิตนะคะ ให้มาเลี้ยงลูก ก็แบ่งเงินส่วนนี้มาเปิดสถานีวิทยุชุมชน และสถานีแห่งนี้ก็ยกให้เป็นสาธารณประโยชน์ของพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ขอโอกาสนี้พ่อท่านเปิดสถานีวิทยุให้ด้วยค่ะ ขอกราบนมัสการค่ะ
อ๋อ อ้าวดีมากนะ เอาละเราเป็นอันทำกันเนี่ยเขาเรียกว่าพิธีการนะโอ้ยไม่บอกเลยว่าอาตมาจะต้องมาทำพิธีการ ก็ได้ก็ดีนะอ้าวก็ดีแล้วฤกษ์งามยามดีแล้วตอนนี้ก็ขอเปิดวิทยุชุมชน ของ ผู้ที่ได้ร่วมกันเสียสละคราวนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงครึ่งของอำเภอแต่ทุกจังหวัดเรียบร้อยแล้วเจ็ดสิบหกจังหวัดเรียบร้อยแล้วเหลืออำเภอตอนนี้เข้าไปได้ประมาณหนึ่งในสามแต่อำเภอทุกอำเภอนี่เรียกร้องถ้าเราขยายไปได้จังหวัดอำเภอ และตำบล เราก็จะสามารถ ชิงพื้นที่การเมืองในประเทศไทยได้ใช่ไหมครับพี่น้อง
โอ้
สงสัยจะพูดไม่ไหวแล้ว สงบสติอารมณ์หน่อยตอนตอนนี้เดินสายเยอะ จนไม่รู้ว่าตัวเองเดินสายไป ถามว่าไปทางไหนไป ไปหาอะไรไปหาการเมืองใหม่อยู่ไกลไหมไกลสุดขอบฟ้าเลย